เออเจ็ดมื้อนั่นที่หนูมานะที่วันเกิดป้านะลูก
ค่ะ
ที่หนูร้องเพลงตอนนั้นนะร้องม่วนม่วนป้าก็บ่ฮู้ว่าหลานร้องเพลงเป็นเนาะปิ๊ก
ค่ะ
วันนี้ก็มีคนคอมเมนต์มาลงคลิปไปเพิ่นมาป้าดหลานแท้ๆบ่คือร้องเพลงม่วนแท้วันนี้ป้าก็เลยว่าเออหลานแท้ๆนั่นล่ะเดี๋ยวมาอันหลานสิมาอีกสิให้ร้องเพลงให้ฟังดอกป้าก็เลยเว้าไปจังซี่
ค่ะ
วันนี้หลานอันวันนี้หลานก็มาเลยเนาะปิ๊กเนาะ
จ้า
ก็จะให้หลานร้องเพลงให้ฟังอีกจักสองมื้อนี้ขอสองเพลงเนาะเออขอจากสองเพลงว่าอยากให้ร้องเสียงสดๆให้ฟัง อันเขาเคยฟังใส่ดนตรีเนาะมันคือม่วนแท้เวลาเขาร้องอันในอันหมอลำนะเนาะ
เอาแบบจบเพลงบ่
เออจบเพลงเอาไปจบเพลงโลดเพราะว่าเขาเคยฟังแต่อันใส่ดนตรีอะนะมันม่วนดีนะประดี
เออเอาแบบจบเพลง พี่อยากฟังเพลงหยังก่อนที่ว่าเว้านำพี่
อีหยัง อีหยังเพลงอีหยังก็ที่ว่า2 นาทีสอง
อยากกอดอ้ายสักสองนาที
เอออยากกอดไอ้สัก2 นาทีอยากห้อง
โอ
เออสองนาทีก็มีแห้งใจ
เอออยากฟังเสีย้งสดๆ เอออยากฟังสดๆนะเดี๋ยวนี้เคยฟังใส่ดนตรีอะนะอยากให้ร้องอันละหลานร้องให้ฟังสดๆเนาะเออลองให้ป้าฟังหน่อยนะลูก
อืม เออว่ะ <laughs>
สิฟังจะนั่งฟังคือให้นั่งฟังหมอลำนี่แหละเนาะ
เอาจนจบเพลง
จ้าจบเพลงละลูกอ่ะ
ตายแล้วเนาะเสียงคือบ่มีแล้วบัด
นี่พอมีกับอันเสียงดีอยู่แล้วลองให้ป้าฟังแน่
เอาจักหน่อยเอาจักหน่อยหนึงก็ได้นะ
จ้าบ่จอกดอยดอกเอาจบเพลงโลด
อยากกอดอ้ายจัก2 นาทีอยากกอดแค่นี้เพราะอ้ายคนมีเจ้าของลอยมาให้กอดหน่อยนะพ่อหนุ่มเนื้อทองถึงบ่ได้อ้ายมาครองก็อยากกอดน้อง จัก2 นาที กอดดนดนน้องยันคนเห็นเพราะน้องมันเป็นคนมาทีหลังของพี่ ถึงมีเมียแล้วน้องก็ยังฮักให้ความภักดี อยากกอดจัก2 นาทีได้กอดแค่นี้ดีใจอย่างแรง
เอิ้นน่ะ
แบ่ง เวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหง
เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ลอยมาของเพิ่นต้องตกกระเทินย้อนภายเมียแต่ง ถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่ก็บอกกล้ายังสามีใคร เอาสำนีแล้วเนาะป้า
จ้าโอ้ยคือเสียงดีเนาะฟังสุดๆกับเสียงดีเนาะ
อื ม
ก็ยังเด็กน้อยเนาะปิ๊กเขาฮ้องเพลงหยังเขาก็ได้หมดเนาะบ่มันบ่ต้องใส่ดนตรีเขาก็ร้องได้เนาะ
มันก็ขึ้นอยู่นำคนนำนั่นล่ะลางคนเขา
แม่น
ทุกวันนี้ก็ยังบ่ทันเข้าดนตรีมันสิมีเด็กน้อยผู้หนึ่งอยู่เนาะที่อันพ่อเขาเปิดร้านอาหารน่ะนะ
แม่นแม่น อืม อืม
อยู่บ้านเราน่ะแหม
อืม นั่นแหละก็นี่ป้าก็เลยสิขออีกเพลงหนึ่งบัดนี้เอาขอเป็นสไตล์หมอลำหมอลำลูกสไตล์หมอลำหมอลำแน่ อืม
สไตล์หมอลำ
เพลงหยังก็ได้แต่ว่าสไตล์หมอลำบ่
จ้า เออสไตล์หมอลำมันนะเฮามักหมอลำเนาะก็อยากฟังสไตล์หมอลำมันล่ะ
อย่างเนาะ
เอาที่ลูกถนัดนะลูก อืมจะได้ก็มาหาป้าครั้งนี้แล้วก็อยากได้อีกสักคลิปหนึงอะนะเดี๋ยวนี้เน้องปิ๊ก ป้าขออีกเพลงนะลูกป้าขออีกเพลงแบบหมอลำหมอลำนะลูก
หมอลำมาติป่า
จ้า ป้าสินั่งฟังคักๆเบิ่งกันนะมื้อนี้
เออ
แสงตะเว็นจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาโลกเหงา รักมื้อใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบ่คือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามา ยืนแอคท่าถ่ายรูปหวานแหวว น้องลอยเบิดใจ ย้านบ่เหลือแนว มันอ้ายนัดมา พาแต้มบอกลา กัน เป็นได ดีบ่
เจ้าวันนี้หมอลำขึ้นแล้ววันนี้
โจะโอ้เอาโจะพร้อมบ่
แม่นมันต้อง
มันต้องโจะโจะมา
เจ๊ะแม่น แม่นแม่น
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม วิวงามงามมื้อนี้เปื้อนน้ำตา แสงอาทิตย์ส่อง แม่น้ำโขงมันเววา สาวโขงเจียมมื้อนี้คนรักลา ยืนเทิงผามันเบิดแฮงลาลอย มีไม้จอยบ่สมรอของท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ไผว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบฮอย ตั๋วให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นท่า เอาส่ำนี้ซะเนาะป้า
จบแล้วติลูกโอ้ยส่ำนี้ก็ดีแล้วได้ตั้งสองเพลงเนาะเออขอบใจหลาย
คันร้องใส่ดนตรีก็สิร้องให้ฟังหลายกว่านี้อยู่
ๆบ่ต้องดนตรีอยากฟังสดๆเดี๋ยวนี้ยังว่าป้าได้มานั่งกันมานั่งร้องให้ฟังนี่ล่ะโอ้ยดีใจหลายที่หลานได้ร้องเพลงให้ป้าฟังสดๆมื้อนี้บ่เสียเที่ยวที่หลานได้มาหาป้าอันมื้อนี้เนาะอันคลิปนี้แม่นี่ก็ได้เพลงสองเพลงแล้วก็ได้สมใจแล้วแม่นี่ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้กันเด้อจ้าอันหลานเพิ่นสิไปทางใดต่อบุนี่แม่นี่ก็ขอฝากช่องแน่ช่อง
อยากฟังเสียงสด
YouTube บ้านเสาวนีชุนเก แอดบ้านเสาวนีฝากไลค์ฝากกดติดตามกด Subscribe แม่นี่แหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย